ดิฉันนางคณารัตน์คงสมแสวงค่ะ รหัส 66-02-208 ค่ะ ดิฉันได้เข้ามาฝึกปฏิบัติ เป็นพระโสดาบันตั้งแต่วันที่ ประมาณวันที่ 10 มกราคม 2566 และได้ตอบรับเป็น พระโสดาบันในวันที่ 27 กันนะคะ 27 มีนาคม ในการปฏิบัติของฉันก็ปกติค่ะ คือเช้าได้ทำวัดสวดมนต์ แต่ก่อนจะลุกจากที่นอนเนี่ยจะสวดอิติปิโสพุทธคุณ หนึ่งจบนะก็ทำภารกิจส่วนตัวเข้าเรียบร้อยแล้วก็เข้าห้องพระค่ะ สวด ทำวัดเช้าสวดมนต์เตรียมตัว จะไปใส่บาตรตอนเช้า แต่ก่อนที่จะทำวัด เช้าสวดมนต์ก็มีการขอพระเมตตาขอพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระเมตตา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ดิฉันรวบรวม พลังจิตพลังใจ ให้ เป็นหนึ่งแล้วก็ สามารถ ที่จะ ได้จับภาพพระ นะจับภาพพระ ในขณะที่สวดมนต์ มิติอยู่หนึ่งครั้งที่มากมายเลย นะคะ คือเห็น องค์หลวงพ่อ ปรากฏ ขึ้น ทรง มีจีวรที่สี เหลืองสะอาดใสมาก นะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีรัศมีกายที่ สว่างไสว เป็น ฉับพลันรังสีที่สวยงามแผ่ไพศาล มาก นะ เป็นที่ปลื้มปิติมากเลยตัวเนื้อพอง ที่เห็นในวันนั้นนะคะแล้วก็ มีท่านอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะเดินทางไปที่ใดก็ตามดิฉันจะสวด พระคาถาเงินล้าน นะเป็นหลายๆจบเลยพระ คาถาของหลวงปู่ดู พระคาถา นั่นแหละเป็นหลายๆจบในขณะที่เดินทางแล้วก็ ดิฉันมีความปลอดภัยเสมอมีความมั่นใจ ในการที่จะเดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็มีอารมณ์ที่เบา มีร่างกายที่เบา มีความคิดความเห็นที่ ละเอียดขึ้น แต่ก่อนดิฉันจะหมกมุ่นมากเลยกลุ้มใจในกายสังขารมีความปวดไข้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลา คือเป็นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าได้ภาวนาพระคาถาเงินล้านบ้าง อิติปิโสบ้างเนี่ยก็มันจะคลายไป หรือ พระคาถาของหลวงปู่ดู เนี่ยจะทำให้ดิฉันเกิดความสบายใจที่ได้เข้า มามีโอกาสได้ฝึกอบรมตาม ครูบาอาจารย์ตามหลวงพ่อ ที่ได้เป็นแนวทางที่มั่นคง ฉันว่าเป็นทางที่มั่นคงที่สุดที่ฉันฝึกเองก็สเปะสปะอยู่ตลอดเวลามันเป็นเวลานานเป็นสิบสิบปีนะคะ ตั้งแต่พ.ศ.จำได้ว่าพ.ศ. 55นะคะครั้งสุดท้ายที่ดิฉันเคยมาเข้าธุดงค์อะไรพวกนี้ ดิฉันก็ทำได้ ระยะหนึ่งขึ้นมโนได้อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าความแจ่มใสนะมันผิดกันความรวดเร็วความ มั่นใจในตัวเอง มันลดน้อยลง อารมณ์ที่รุนแรงโกรธง่าย แต่ฉันก็หายเร็ววางได้ แต่จะวางเรื่องทุกข์สุขนี่ก็พยายามทำให้เป็นไปโดยอัตโนมัติ คือว่าเรา รู้สึกตัวว่า เรามีพระโสดาบันอยู่ในกายนะมีทางที่จะไปเข้าได้เข้าถึงพระนิพพานตามหลวงพ่อไปแล้วก็ไม่เอาอะไรจากโลกนี้ไปแล้ววางทุกอย่างค่ะ ค่ะอันนี้เป็น ประวัติที่เคยปฏิบัติมานะคะสวัสดีค่ะ